ผู้หญิงมีอารมณ์ทางเพศช่วงไหนมากที่สุด สวัสดีค่ะ บีมเรื่องลับที่ไม่ลับ ผู้ชายหลายๆคนก็คงสงสัยกันใช่ไหมคะว่าผู้หญิงเนี่ยมีอารมณ์ทางเพศช่วงไหนมากที่สุด ช่วงเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่า ภายใน1วันเวลาใดเวลาไหนนะคะ แต่ว่าเป็นช่วง ภายในเดือนนั้น หรือเป็นช่วงเกี่ยวกับอารมณ์หรือภาวะทางอารมณ์ของผู้หญิง บีมอธิบายในมีนี้นะคะ ในความหมายแบบนี้ เพราะว่าถ้าจะบอกเป็นช่วงเวลาหรือเป็นวันเนี่ยก็คงไม่ได้ เพราะว่าหลายๆคนเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ย ตามหัวข้อเลยค่ะว่าผู้หญิงมีอารมณ์ในช่วงไหนมากที่สุดนะคะ บีมขอตอบแบบนี้นะคะว่า ถ้าพูดในเรื่องของในมุมของฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ก็จะเป็นในช่วงที่ ใกล้มีประจำเดือนหรือว่า ช่วงในอาทิตย์ที่มีประจำเดือนนะคะ อย่างเช่นอย่างที่คนเขาบอกว่าหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเนี่ย คือทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ มีเลือดนะคะมาข้างใน อวัยวะของทางเพศของผู้หญิงนะคะ เหมือนกับที่ผู้ชายตอนที่มีอารมณ์แล้วเลือดไปคั่งที่ตรงนั้นของผู้ชายนะคะ มันก็เลยทำให้เกิด การพร้อมนะคะที่จะมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งในมุมของผู้หญิงก็เช่นกันค่ะ ในช่วงที่ กำลังจะมีประจำเดือนหรือในช่วงที่มีประจำเดือนนั้นนะคะ ก็คือเลือดมันจะไปคั่งอยู่ตรงนั้นทำให้ ร่างกายเนี่ยแบบพร้อมที่จะแบบว่า มีอารมณ์นะคะ มีฮอร์โมนต่างๆนะคะมารวมอยู่ณเวลานั้น แต่ ถ้าถามบีมนะคะ ของบีมเนี่ยจะมี รู้สึกแบบ อยากมีอารมณ์เนี่ยก็คืออยู่ในช่วงที่ วันที่มีประจำเดือนนะคะ นับไป7วันนะคะ ซึ่งมันก็เป็นระยะปลอดภัยแต่ในช่วง3วันถึง4วันที่เรามีประจำเดือนน่ะ มันไม่พร้อมอยู่แล้วใช่ไหมคะร่างกาย เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคะ เชื้อโรคเข้ามาได้นะคะ มันก็ไม่ควรที่จะมีเพศสัมพันธ์นะคะตรงณเวลานั้น หรือบางคนเขาก็แบบ ฝ่าไฟแดงเลย อันนี้ก็ไม่ว่ากันแล้วแต่คู่นะคะ แต่ว่า มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าพูดในเรื่องของภาวะ เกี่ยวกับฮอร์โมน อีกแบบหนึ่งนะคะที่ผู้หญิง มีอารมณ์พร้อมที่จะ มีเพศสัมพันธ์มากที่สุดนะคะก็คือแบบว่า ผู้หญิงเนี่ยเขาอารมณ์ดีนะคะ คุณสามารถสะกิดได้ นะคะเมื่อไหร่ก็ได้ที่ผู้หญิงอารมณ์ดีนะคะสะกิดได้ตลอดนะคะก็แค่ไปกระตุ้นไปทำให้เขาแบบว่า สยิวกิ้วอะ แบบนี้นะคะเขาก็จะพร้อมสำหรับคุณนะคะแต่เมื่อใดก็ตามแต่นะคะที่คุณผู้หญิงเนี่ยเขาแบบ อารมณ์ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นแบบ เรื่องอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้มันมา ใส่ในสมองของเขาแล้วเขาเกิดอารมณ์ไม่ดีเขาหงุดหงิดฉุนเฉียวหรือเครียดจากการทำงานหรือเครียดจากลูกหรือจากสามีเนี่ยนะคะก็เขาอาจจะไม่มีอารมณ์เขาจะไม่คิดถึงเรื่องนั้นน่ะต่อให้คุณมาสะกิดมากระตุ้นมาโน่นนี่นั่นเขาจะรู้สึกรำคาญค่ะอันนั้นอย่าไปยุ่งกับเขานะคะก็คือปล่อยให้นางอารมณ์ดีก็คือแบบอาจจะซื้อของให้หรือพาไปนู่นไปนี่ให้นางอารมณ์เย็นสบายใจนะคะแล้วก็ค่อยสะกิด นะคะก็จะ ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ครอบครัวนะคะก็ดูอารมณ์ของแฟนคุณด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปฟังข้อมูลต่อไปนะคะบีมก็จะมา แนะนำตัวช่วยดีๆนะคะสำหรับใครที่ไม่อึดไม่ทนไม่นานนะคะก็ ตัวนี้เลยนะคะ นี่ เห็นไหมนะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องของ อึดทนนะคะแล้วก็ทานก่อนปฏิบัติกิจนะคะ40นาทีพร้อมกับน้ำอุ่นเดี๋ยวบีมจะใส่ วิธีการทานไปให้ในกล่องนะคะใครสนใจนะคะก็ทักบีมมาได้นะคะ ที่คลิป ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนะคะบีมจะใส่ไว้ให้หรือถ้าใครหาไม่เจอนะคะบีมก็จะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกนะคะก็ไปดูกันได้แล้วก็สนใจก็ทักบีมมานะคะแต่ว่าท้ายนะคะแบบที่3นะคะก็คือ ต่อให้ ทำทุกอย่างโอเคแล้วนางอารมณ์ดีแล้วคุณสะกิดแล้วนู่นนี่นั่นแต่ว่าถ้าเกิดว่า สถานการณ์ค่ะ สิ่งแวดล้อมรอบด้าน ไม่เหมาะสมที่จะมีเพศสัมพันธ์ ผู้หญิงไทยหลายๆคนนะคะเขายัง อยากที่จะ เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องความลับเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนเพราะฉะนั้นเขาไม่อยากเปิดเผยต่อสาธารณชนนะคะอย่างเช่นหลายๆคนพูดเล่นว่า บนระเบียง มันก็มีผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะที่เขายังไม่พร้อมที่จะไปอวดไปโชว์ใครหรือในรถ ที่ มันมีโอกาสที่คน บุคคลที่3หรือเป็นที่สาธารณะที่ใครก็ตามแต่สามารถมองเห็นได้เนี่ย ต่อให้มีอารมณ์แค่ไหนผู้หญิงเขาก็ ไม่ยอมให้คุณเด็ดขาดนะคะ ก็ ต้องดู เขาเรียกอะไรอะ ดูคู่ของคุณด้วยนะคะ บางคนเขาชอบโชว์เขาอยากโชว์เขาอยากเปิดเผยเขาชอบอะไรที่มันแบบตื่นเต้นเร้าใจ อันนี้จัดไปเลยค่ะนะคะ ตรงไหนอะไรยังไงคุยกันได้เต็มที่ แต่ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่เขายังไม่กล้านะคะ สิ่งแวดล้อมรอบด้าน มันจะไปทำให้ใครเห็นหรือเปล่า บางคนพร้อมแค่ในโรงแรมในห้องนอนในที่ส่วนตัวของตัวเองเท่านั้น นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ก็ลองดู แฟนของตัวเองก่อนแล้วถามความชอบของเขาด้วยนะคะ เผื่อเกิดว่าแฟนของคุณเกิดอยากที่จะแบบเปลี่ยนสถานที่หรือเกิดอยากที่จะแบบ ตรงระเบียงอะไรอย่างนี้หรืออยากเปลี่ยนสถานที่เป็นสถานที่ตากอากาศนะคะ หรือแบบ แอบทำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ดีใจด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบนั้นและแฟนตัวเองก็ชอบเหมือนกันนะคะ จัดเลยค่ะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลิปของบีมนะคะ เพื่อที่คลิปที่บีมลงต่อๆไปนะคะ จะไปแจ้งเตือนคุณนะคะ ก็เข้ามาดูได้ตลอดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับ คุณนะคะ แล้วก็ แชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่มาชม สวัสดีค่ะ